Chalam พรีเซนต์
Listen up. This sudden end to my day.
สวัสดีครับ ผมทีมยิพัฒน์ครับ
ครับผมแสลมนะฮะณัฐพงศ์หลายคลิปนะครับ ไม่เคยได้ออกมาเลย ยาวนานนะฮะ
ก็เนื่องจากที่ทำเทปนี้มาก็กึม part แรกอ่ะมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับคนดูก็ยัง
ครับ7,000 8,000
แฟนคลับของเรายาวนาน
ชื่นใจครับ
ส่งเสริมทำต่อ part 2นะฮะอลังการงานสร้างนิดนึงประสบการณ์ของเราที่มีทั้งหมดมารวมอยู่ใน part นี้นะฮะใจหรือเปล่านะครับครับ
ยังไม่เคยก็คงต้องลองสักหลุม
กึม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 
กึมค่ะกึม
กึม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 ยี่ต้องกึมแล้วกึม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 
สวัสดีค่ะหมูอภิญญาค่ะ
ครับซีนพัฒน์ครับ
ครับซีอิทธิพลครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ คนหลาย ๆ คนเนาะ
หลายคนก็ทางโรงเรียนน่ะเราก็จะเดินไปตามตรอกซอกซอย ตามอาคารห้องน้ำห้องเรียนห้องอะไรห้องดับจิตไม่มีโรงพยาบาลเราไปสัมภาษณ์ว่าเนี่ยกึมในความหมายของคุณแปลว่าอะไรฮะ
ใช่แล้วค่ะกึม
กึม
ทำไมเราต้องกึม
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นคำติดปากในกลุ่มเราก็เลย
มันเอาแนวเป็นคำอุทานแล้ว
อุทานนิดนึงแบบเมื่อก่อนก็กึ้มยังไม่ค่อยฮิตกันเท่าไหร่
แต่ไปแถวอยุธยานี่อุเทนนะเรียนโอ้โห ประสบเจอแล้วอยากจะพูดคุยอะเทนเนี่ยปวดกันดิ้นอะ
ดิ้นแล้ว
ไปสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยว
ไป สวัสดีครับพวกเรามาจากรายการ snoop กูกึ้มแปลว่าอะไรครับสำหรับคุณ
มันออกแนวแบบสำหรับผมก็ออกแนวแบบซ้ำๆยังไงนะ
คุณซ่อมเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับ
โอเคงั้นขอสามคำให้คำว่ากึ้มของคุณหน่อยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
มอสครับ กึ้มแปลว่ากึ้มใน
ฮะ
ในนั้นเลยแหละครับ ในโอ้โหอย่างที่คุณคิดกันนะครับ ในนะครับกึ้มกึ้มกึ้มเลย
กึ้มก็หมายถึงว่าประมาณว่าใช้กับผู้หญิงที่สวยครับว่าสวยหน้ากึ้ม
โอเคสามคำ
สวยหน้ากึ้ม
โอเค
ครับชื่ออะไรครับคุณครูครับนี่พวกเรามาจากนะฮะความหมายของกึ้มนะแบบให้ไม่ใช่แบบให้แปลไม่ใช่ให้แบบ
เจ๋งดีอะ
เจ๋ง
สามพยางค์ให้กึ้ม
รัก
กึ้มกึ้ม
โมครับความหมายว่าอะไรครับซ่อมครับขอสามคำด้วยกัน
ขอกึ้มหน่อยครับ
สวัสดีครับนี่เราจาก snoop นะฮะ
เหรอทำไมเหรอ
ไม่ทำไมครับ
นี่เราจะถามครับว่า
จะให้ความหมายมันว่าอะไร
กึ้มลามกได้ไหมอึ๊บครับ กึ้มมันมาก
กึ้มมันมากไปไปไป ว่าอะไร
ความหมายมันตรงตัวอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องตรงตัวให้
แล้วจะแปลว่าอะไร
ว่าอะไรก็แปลไปเฮ้อะ
ไม่รู้
อยู่นานในอายเขาเนี่ยแปลว่าไม่รู้สามคำมา
สามพยางค์มันสุดยอด
ว่าอะไรคะ
ลูกครับ ผมมาจาก snoop นะ
รู้จักค่ะ
พิธีกรหล่อไหม
หล่อค่ะ
หล่อมากไหมอ่ะ
มากเลยอ่ะกึ้ม กึ้มก็คือแบบว่าก็กึ้มอ่ะก็แบบอย่างอึ้มอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างอื้ออึ้มก็แปลว่าอยู่ดีก็อื้อ
แล้วเราอื้อดิ สามพยางค์
อึ้มแบบไหน
ผมว่าคำว่ากึ้มเนี่ยคือการแบบผู้หญิงทำให้เราเซ็งอ่ะทำให้เราหน่วงโอ้โหทำให้เราหน่วงคุณเคยฟังเพลงหนุ่มครับ
เคยฟัง
มันเนื้อหาโดนมาก
สามคำแล้วสามพยางค์
โอเคกึ้ม
นี่เรา ถามว่า เหม็นควันเฮียแล้วมึงดูดอะไรมาเนี่ย ความหมายคำว่ากึ้มนะ
เขากินเลย
กินชอบกินชอบกินชอบกึ้มอ๋อ
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทำงานครับ
ความหมายของเขาว่ากึ้ม
กึ้มไม่รู้ครับ คนเมามันตั้ง
สงสัยจะเป็นกูเลยไม่รู้ขอใส่ให้สามคำพ่อตายพ่อตาย
ผมครับ
ไม่ใช่เหงือกบานเลยไอ้ผู้หญิงนี่ผู้เล่นผมผู้เล่นไป
ครับ
มาจาก snoop ครับ
ครับผม
รู้จักไหม
รู้จักครับ
เขาหล่อไหม
หล่อมากครับกึ้มก็คิดว่าก็รักนะครับ
รักเกินตามมีความรักมากครับ
หน่อยครับ
รักหน่อยฮะใช่แล้ว
นุกครับ
นุก พ่อชื่อน็อต
แต่ว่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บครับ กึ้มอึ๊บอึ๊บ
คุณเมย์ครับแป๊บแป๊บแป๊บ
แฟบนึกถึงแฟบ
กูอยากแฟบ
ชื่อดิวครับ
ผมตามหาคุณมานาน
ผมทำไมไม่หาในห้องสี่
ผมหาไม่เจอ
นั่งอยู่ริมหน้า
คำว่ากึ้มอะคำว่ากึ้มเริ่มเลยคำว่ากึ้มเนี่ย
มันเหมือนเป็นอะไรที่เราอยากได้ครับแบบมีผู้หญิงคนนึงครับเดินมาอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ย
อยากได้ผู้หญิง
ไปบอกเขาครับกึ้มได้ไหมกึ้มกึ้มกึ้มครับ
ความหมายของคุณแปลว่าอะไรครับ
มะพร้าวอ่อนครับ
มะพร้าวอ่อน
ไปดูกึ้มครับ
กึ้มแปลว่าอะไรครับ
เฮ้ยดำกึ้ม หมายถึงเหมือนแบบตอนเราเครียดๆจะไปกึ้มไปเล่าไปคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่ากึ้มแปลว่าอะไรในความคิด
เรื่องบนเตียงป่ะกึ้มกึ้มกึ้ม
ขอสามคำ
เน้นๆมันมาก
ๆกึ้มนี่แปลว่าอะไรครับ
คำว่ากึ้มสำหรับผมนี่ก็แปลว่าน้องปันนะครับอ๋อให้สามคำเหรอรักน้องปันครับ
กึ้มในความหมายของคุณแปลว่าอะไรครับผม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันแปลว่าอะไรกึ้มมันคืออย่างนั้นแหละครับทำอย่างนั้นแหละครับ
สามคำครับ
กูอยากกึ้มครับเนครับเน
ติรัตน์นะครับ
ผมกึ้มแปลว่ารักครับ
สามคำแล้วกันนะ
กึ้มนะครับ
ชื่อกะทิค่ะกึ้มมากะทิอยู่คนแบบเฉยๆไม่ค่อยรู้หรอกกึ้มกึ้มอะไรอย่างเงี้ยมึนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความคิดของกะทิที่ว่าแบบคนสองคนแบบมากึ้มกันอ่ะคล้ายๆกับคำว่า featuring กันนะคะกึ้มเหรอกึ้มกันไหมก็ได้
ดีนะครับว่ากึ้มแปลว่าอะไรครับ
กึ้มแปลว่ารักรัก
รักรัก
สามพยางค์ให้กับกึ้ม
ผม
นี่
ออยบ้านอยู่ไหนฮะ
แถวเนี้ย
ถามบ้าน
เรื่อง
feeling เลย feeling
แปลว่าอะไรครับ
กึ้มแปลว่าได้กัน
กันได้เลย
ได้ไหม
อยากได้ก็ไปเอาสามพยางค์ฮะ
เย็ดเย็ดกึ้ม นี่รอเลย
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเฟิร์น
ชื่อเฟิร์นครับ มาถามว่า แปลว่าอะไร
มันมึนมึนอึนอึนกึ้มกึ้มอะไรประมาณเนี้ย
สามพยางค์ครับ
ก็มัน
นี่
เฮ้ย
ทำหน้ารอๆหน่อย
ชื่อเราเลย
โอเค
ชื่อ
เขียอะไรเนี่ย
ชื่ออะไรแล้วจะหาทำไมเราถามว่าชื่ออะไรเอาชื่อ
ในเรื่องไหม
ชื่อไนท์ ถามว่ากึมแปลว่าอะไรกึมในความหมายของน้องแปลว่าอะไร
พูดอะไรก็ได้
รู้สึกที่พี่คิดยังไง
พี่ก็คิดว่า
มึง
น้องไม่จะตอบพี่แหละ
กึ่มแปลว่าอะไร
สิงโต ขอสามพยางค์กับสิงโตอะ
อะไรนะ
การชื่อดังที่สุดในเมืองชายครับ
โอ้
ชื่อเปรี้ยวครับ
ครับผม
จะมาถามว่ากึมแปลว่าอะไรฮะ
กึมเหรอครับกึม แปลว่ารักก็ครับ
พยางค์ฮะ
กึมคุณครับ
เกตจะมาถามว่ากึมโอ้โหที่หายแปลว่าอะไรครับ
สวยก็ได้
สวย
สวย
กึ้มมาก
นี่
ครับชื่อชายครับมีคำถามมาถามว่ากึมแปลว่าอะไร ฟุตบอลฟุตบอล ผมอยากกึมครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ปอน
ปอนกึมแปลว่าอะไรในความหมายของปอน
ช้างดาว
ช้างดาว ขอสามพยางค์ให้กับกึม
อยากใส่กึม
เกมครับ
มีความหมายของคำว่ากึมในใจว่า
แปลว่าทอม
ชอบทอมเหรอ
เปล่าจ้องใส่ เกมเผา
ขี้เลื่อย
แต่มีแค่ความปวดร้าวแค่เพียงเท่านั้นที่เป็นของจริงบางครั้งฉันคิดว่าฉันยังเข้าใจ ทุกสิ่งแต่แล้วในอันที่จริง
ช่วงนี้ช่วงซีกี้แซวสาว จะกล่าวถึงท้องฟ้า ในยามนี้ มันก็มีภาพปรากฏ ขึ้นหนักหนา ฝูงนกขาวบินโบก โผกไปมา โอ้แม่จ๋า ฉันอยากกลับบ้านจริงๆ แต่วันนี้มาที่สวนหลวงใหญ่ มาด้วยใจมากับเพื่อน ชื่อ chalam ฉันเดินไปเจอร้าน ซื้อหมูแฮม พา chalam ไปกิน ที่สวนหลวง
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
But the party was nice, the party was pumping.
Hey,
and everybody having a ball.
Hey, hey.
Until the fellas started.